สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาในส่วนของการปลดล็อกนะครับ เครื่องนะครับที่ซื้อมานะ อันนี้เนี่ยจะเป็น วาย หก นะครับ HUAWEI Y หก ปี สองพันสิบเก้า นะครับ สเปคเวลาทางเพจแฟลชงานส่งขอดูก็ถ่ายกล่องแบบนี้ก็ง่ายดีนะครับ เพราะมันจะบอกชื่อรุ่นรหัสนะครับ นะครับ โมเดลเห็นไหมครับ โมเดลเนี่ยตัวนี้โมเดลนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าส่งมาให้ทั้งกล่องเลยนะครับ ก็คือท่านนี้นะครับ ท่านนี้นะครับ ต้องการนะครับจะปลดล็อกนะครับ ให้ใส่ได้ทุกซิมนะครับ ทางนี้ทางเพจก็นะครับปลดล็อกให้แล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะตอนแรกก็จะใส่ได้แค่ True นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ เอส นะครับปลดล็อกให้แล้วนะครับ ขั้นตอนก็คือท่านส่งเครื่องมาให้เรานะครับ หนึ่งวันนะครับ ส่งจากเคอรี่ ไปรษณีย์แฟลช เจ เอ็น ที ส่งอะไรก็ได้นะครับ ที่มันแจ้งว่าสถานะว่าของของท่านอยู่ไหนนะครับ มันจะง่ายนะครับต่อการเช็คนะครับ ในส่วนของการ เอ่อเครื่องอยู่ไหนง่ายๆนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะ การของสินค้าของท่านตกหล่นนะครับ แล้วก็เพราะว่าวันๆนะครับในการทำงานของในส่วนของ ของการปลดล็อกนะครับ เครื่องพวกนี้จะเยอะมากนะครับวันๆนะครับ อันนี้คือชื่อลูกค้านะครับ นะครับ ตัวนี้เขาก็ทักมานะครับ ในส่วนของการปลดล็อกนะครับ เขาเข้าใจผิดว่าเป็นการรายเดือนจริงๆมันเขาเรียกว่ามันปลดสัญญาณนะครับ เราก็แจ้งราคานะครับ ให้เขาถ่ายมาอย่างนี้นะครับ ก็จะรู้รุ่นนะครับ นะนะครับ ท่านก็ส่งมานะครับ ตามที่อยู่นะครับเนี่ยส่งอย่างนี้นะครับ พอส่งเสร็จแล้วก็ นะครับ แจ้งนะครับ แจ้งในส่วนของเลขพัสดุเนี่ยครับ แจ้งเลขพัสดุนะครับ เราก็รอนะครับ ให้ท่านรอส่งจากท่านมาถึงเราก็ประมาณวันนะครับ ตาม ขนส่งนะครับ ช้าเร็วตามขนส่ง ส่วนมากจะวันหนึ่ง แต่ถ้าสถานการณ์ เช่นตอนนี้นะครับ พรก.นะครับ ฉุกเฉินนะครับ เพราะว่าการขนส่ง บางบางจุดบางที่นะครับ มันจะช้านะครับ ท่านก็จะต้องเข้าใจมันด้วยนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะส่งอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ส่งให้ดูนะครับ นะครับ ส่งว่าใส่ซิมได้แล้วนะครับ เนี่ยเราก็ส่งสู่นะครับ เอ เอส ขึ้นนะครับ เพราะตอนแรกมามันใส่ได้แค่ True นะครับ เราก็ให้โอนเงินนะครับ ท่านก็โอนเงินนะครับ เขาก็แจ้งที่อยู่กลับนะครับ เนี่ย เพราะว่าอันนี้ท่านก็โอนประมาณห้าโมงครึ่งกับหกโมงขนส่งปิดหมดแล้วนะครับ นะครับ ผมก็แจ้งไปว่าตามพรกฉุกเฉินขนส่งปิดหมดแล้วนะครับ ขอบคุณที่เข้าใจนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยลูกค้าเงี้ยน่ารักนะครับ คุยง่ายนะครับ เพราะว่าเอ่อบางอย่างนะครับเอ่อต้องเข้าใจสถานการณ์ด้วยนะครับ ว่าเราก็อยากได้นะครับ ท่านก็อยากได้แต่สิ่งปัจจัยที่สามมันไม่ได้เนี่ยแหละครับ มันก็ต้องเอ่อเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ ตัวนี้ก็เตรียมส่งกลับนะครับ เดี๋ยวก็ส่งกลับถึงท่าน ส่งวันนี้น่าจะถึงพรุ่งนี้นะครับ หรือก็ช้าเร็วตามสถานะขนส่งนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดติดตามที่มุมมุมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นนะครับ ตัวนี้ราคาก็จะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ก็สนใจก็ส่งมาปลดได้นะครับ ใน หัวเว่ยนะครับ หัวเว่ยนะครับ วาย หก สองพันสิบเก้า นะครับ ก็ส่งมาปลดล็อกได้นะครับ วันเดียวนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเพจแฟลชงานส่งนะครับ มีช่อง YouTube ก็ที่ท่านฟังอยู่นี่ก็คือฟังจากท่านช่อง YouTube นะครับ วิดีโอมีมากมากนะครับ ก็กดติดตาม เอาไว้นะครับ เพราะว่ามันเป็นความรู้นะครับสำหรับในการใน งานทำการมือ ในการซ่อมมือถือนะครับ มันเป็นความรู้นะครับ ตัวนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ฝาก ปลดล็อก เครื่องติดรายเดือนแทบจะทุกรุ่นนะครับ ก็ส่งมาทำได้นะครับ ก็มีส่งมาทำมากมายนะครับ ที่เห็นเนี่ย นะครับ ตัวนี้ก็จะมีนะครับเนี่ย โอนทุกวันนะครับเนี่ยโอนทุกวันนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องโกงท่านด้วยเงินแค่หลักร้อยหลักพันนะครับ เพราะว่าเราทำงานนะครับ มีมาตรฐานนะครับ เพจเปิดมาสามจะสี่ปีแล้วนะครับ ก็ ยังไงก็เนี่ยครับ ก็ทักกันมาอยู่แล้วนะครับ ก็ทักมายังไม่ได้ตอบนะครับ เดี๋ยวก็จะตอบนะครับ ก็ ยังไงก็ อ่ะน้องคนนี้ก็เดี๋ยวขอที่อยู่นะครับ เนี่ยวันนี้จะส่งเครื่องมานะครับ ยังไงก็ ส่งเครื่องมาปลดล็อกได้เลยนะครับ เราดูแลท่านนะครับ เครื่องท่านอย่างดีแน่นอนนะครับ เพราะว่าการทำงานของเรานะครับ มีมาตรฐานนะครับ ยังไงก็ ถ้าท่าน ได้ฟังเสียงคลิปนี้แล้วนะครับ โปรดจงมั่นใจในส่วนของ บริงานบริการเพจแฟลชงานส่งนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นช่องติดตามไว้ตรงนี้นะครับ ก็กดติดตามได้นะครับ ก็ทักมาสอบถามได้นะครับ เนี่ย เนี่ยครับ ได้รับของแล้วนะครับ ห่อดีมากนะครับ คือเราห่อดีอยู่แล้วนะครับ เนี่ยครับ เนี่ย นะครับ รับของแล้ว ยังไงก็ สอบถามกันเข้ามานะครับ เราไม่โกงท่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ ทำงานด้วยความซื่อตรงนะครับ ยังไงก็ ขอบคุณมากครับ